นี่คือฟุตเทจสุดท้ายที่ถูกกู้คืนมาจากช่อง YouTube การหาของ ก่อนที่เจ้าของช่องจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากคลิปเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน และนี่ครับทุกคน ตู้เซฟโบราณจากโรงแรมปิดตาย ข้างในจะมีอะไร เรามาลุ้นกันสดๆ เลย กันใช้เวลาเกือบทั้งวันเพื่อเปิดมัน แต่ก่อนที่สลักประตูจะขยับ เขาก็เจอกระดาษโน้ตเก่าๆ แผ่นหนึ่งซ่อนอยู่ใต้ตู้ มันเขียนด้วยลายมือสั่นเทาว่า สิ่งที่อยู่ข้างในไม่ได้อยากออกมา อย่าเปิดมัน กันหัวเราะเบาๆ คิดว่าเจ้าของเก่าคงอยากจะสร้างเรื่องราวให้สมบัติของตัวเอง และแล้วประตูตู้เซฟก็เปิดออก แต่ข้างในกลับว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยแม้แต่ฝุ่น ความผิดหวังอยู่กับเขาได้ไม่นาน เพราะเช้าวันต่อมา ของสำคัญชิ้นแรกของเขาก็หายไป นาฬิกาข้อมือ ของดูต่างหน้าชิ้นสุดท้ายจากพ่อของเขา จากวันนั้น ของของเขาก็เริ่มหายไปทีละอย่าง กุญแจรถ รูปถ่ายครอบครัว และที่น่ากลัวที่สุดคือความทรงจำ เมื่อวาน เมื่อวานผมไปไหนมานะ ทำไม ทำไมผมนึกไม่ออกเลย มันเหมือนมีช่องว่างอยู่ในหัว จนกระทั่งคืนสุดท้าย กันตัดสินใจไลฟ์สด นี่คือบันทึกจากไลฟ์นั้น ทุกคน ใครก็ได้ ช่วยผมที ไอ้ตู้เซฟ มันไม่ได้ว่างเปล่า มันเอาของของผมไป มันกำลังเติมเต็มความว่างเปล่าของมันด้วยชีวิตของผม วินาทีนั้นเองที่คนดูในไลฟ์เริ่มพิมพ์คอมเมนต์ว่า ภาพของคุณกันมันเริ่มโปร่งแสง ร่างของเขาเริ่มเลือนหายไปในกล้อง ไม่ ไม่นะ มันกำลังเอาตัวผมไป หน้าผม ทุกคนเห็นไหม ได้โปรด อย่าดู อย่า เสียงของเขาขาดหายไป เหลือเพียงภาพเก้าอี้ที่ว่างเปล่าในห้องที่มืดสลัว กับตู้เซฟที่เปิดอ้ารออยู่เงียบๆ ไลฟ์ได้ตัดไปแค่นั้น และไม่มีใครเคยเห็นคุณกันอีกเลย แต่ที่น่าขนลุกกว่าก็คือ ทุกครั้งที่คุณทำของหาย หรือจู่ๆ ก็นึกเรื่องสำคัญบางอย่างไม่ออก คุณเคยสงสัยไหมว่ามันหายไปไหน บางทีมันอาจจะถูกเก็บเอาไว้ และตอนนี้ ความว่างเปล่าบานใหม่ก็กำลังรอให้คุณ เจ้าของคนต่อไปที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ ไปเติมเต็มมัน